ปลาเหยื่อเราเต็มแอ่งแล้วครับ อยู่ไหมวะ ส่งสายยาวๆเลยปล่อยมันลาก
ไปไปไป เรียบร้อย
ผมแล้วเนี่ย กล้องบันทึกปะวะ ผมว่าไม่ใช่แล้วต้องเป็นปลาใหญ่แน่ๆหนักแน่นปึ๊ก สวัสดีครับผม พบกับผม Tao Lifestyle Fishing โอ้โหผมไม่ได้ออกหมาย หลายเดือนแล้วนะครับทุกคน วันนี้ก็มีโอกาสออกหมายตกปลาชายฝั่งทะเลนะครับผม หมาย Little Bay นะครับผมก็ไม่ไกลจาก ตัวเมืองซิดนีย์ออสเตรเลียสักเท่าไหร่นะครับ มีทีมงาน มาถึงหมายตั้งแต่ตี 4 ตี 5แล้วทุกคนผมออกมาสายนะวันนี้ ก็เลยมา ตามหาทีมงานอยู่ข้างล่างนะครับผม หมายโคตรสวยเลยว่ะ โหทีมงานยืนอยู่ข้างล่างนู่น มันย้อนแสงเนี่ยผมต้องใส่ rock shoe แล้วก็ life jacket ด้วยนะครับออกหมายทุกครั้งแล้วต้องคำนึงถึงความปลอดภัยเป็นอันดับแรกทุกคน เดี๋ยวผมจะใส่ rock shoe ตรงนี้แหละ อันนี้ก็คือ life jacket นะครับทุกคนหรือว่าชูชีพนะครับผม แล้วก็ นี่ก็คือ rock shoe นะครับ rock shoe มันจะเป็นโซ่สแตนเลสนะทุกคนเอาไว้กันลื่นเวลาเรา ตกปลาบนโขดหิน ก็สวม เข้ากับรองเท้าแบบนี้เลยนะครับ นี่ สวมเข้าแบบนี้ โอเคขออนุญาตครับ นี่นะคน เวลาจับบนก้อนหินมัน ไม่ลื่นนะครับผมโอเค ทางเข้ามาก็จะเป็นโขดหินแบบนี้ทุกคน ถ้าไม่มี rock shoe อันตรายมันลื่น เวลาเราเดินอยู่บนโขดหินแบบนี้ทุกคน มี rock shoe แล้วมัน เหยียบไป ปลอดภัยดีครับตอนนี้ผมลงมาถึงหมายแล้วทุกคน แต่ว่าคนโคตรเยอะเลยครับ โอ้โหคนเป็น20-30 กว่าคนอ่ะ อย่างว่านะอากาศดีใครก็อยากออกหมายกัน มาทุกคนเรามาทำเหยื่อออยกันก่อนขนมปังนะครับผม ไม่ใส่ไปเลยเยอะๆแล้วก็ขยำให้มันเละๆทุกคน สองมือเลย
ลงกลว่ะ
หาปลาเหยื่อหาปลาเหยื่อนี่แน่เอาหลุดเฉย เอาเนี่ยโอ้โหโดนแล้วครับโดนแล้วโดนแล้ว สองตัวว่ะ เอาเลยตัวเดียวหลุด นี่แน่ได้แล้วได้แล้ว
ยิงเบื่อแล้วเนี่ย
โอ้โหโดนตั้ง 2-3 ขอ
ก็อยู่
อ้าวหลุดเหรอ อยู่ๆนะมันย้อนมันย้อน เอาแล้วครับน้าป้อมโดนแล้วโดนแล้ว
แวนไปตัวไอ้
น้าป้อมโดนแล้วน้าป้อมโดนแล้ว
ไปเดียว
ไม่ดิ้นเลยเหรอ
เต็มปากพี่
เฮ้ย มาแล้วมาแล้วโอ้โหขาวจั่วเลย
ยิงด้วยครับ
เออดิโต้ โอ้โหไซส์ใหญ่วะ
ไซส์ใหญ่เข้ามา
มาแล้วเว้ยมาแล้วเว้ย
แล้ว
โอ้โห ไซส์3 โล up
สวนมาตัวใหญ่ด้วย
<laughs> เดี๋ยวผมหาเหยื่อสักหน่อยเดี๋ยวลงละมาทุกคนอุปกรณ์สเตลล่าเบอร์ 14,000 ครับคัน13 ฟุต PE 5 นะครับต่อ shock lead แล้วก็สายฟลูโรคาร์บอน130 ปอนด์นะครับผม ทุ่นเบอร์20 75 กรัมขอเบอร์ 7O นะครับผม เหยื่อเราเต็มแอ่งแล้วครับ ไปครับลุย เปลี่ยนเหยื่อใหม่นะเนี่ยเหยื่อมันไม่ดิ้น ผมไปเปลี่ยนเหยื่อใหม่ ตอนนี้ผมได้เหยื่อแล้วไหม เหยื่อสดๆเงี้ยมันชอบ เหยื่อดิ้นๆ เหยื่อสดๆมันชอบ เหยื่อดิ้นๆเปลือกเหยื่อปลาตายมันไม่ค่อยสน ดีไกลๆ ให้ปลาเหยื่อมันพา ทุ่นลอยวิ่งออกไปไกลๆนะผม อยู่ไหมวะ อยู่นี่วะ อยู่แล้วอยู่แล้วทุกคน ไม่ให้วิ่งเลยครับไม่ให้วิ่งเลย อัดให้ตาย แม่เฮ้ย คุณหนักกี่ไม้แล้ววะ หนักกี่ไม้แล้ววะ เอามา มา โอ้ย หนักแน่นปึ๊ก เอ้ย โอ้โห
สวยสวยสวย
โอ้
ตรงไหนแล้วเนาะ
ตรงนี้ครับตรงว่างๆนะไม่มีใครอยู่ อยากเจอแม็กทูน่าเจอแต่ bonito เนี่ย ดูทุกคน โอ้ย 4-5 โลครับต้องมีตรงนี้ แต้มแรกมาแล้วครับ หลังจากรอหลายชั่วโมงเลยนะผมอะ3 ชั่วโมงกว่าจะได้ตัวแรก มาทุกคนตอนนี้เรา จะหาเหยื่อเพิ่มก่อนนะเพราะว่าสายๆมามัน หาตัวค่อนข้างยากนะครับปลา yellowtail ใช้ขนมปังอ่อยเยอะๆหน้าขนมปังครับ ข้าวโอ๊ตใครไม่รู้เนี่ยอยู่ตรงนี้เดี๋ยวผมอ่อยๆก่อน มันมีเยอะแต่ว่ามันไม่ค่อยจับนะ ไม่ค่อยจับไซบิเกีย เยอะมากเป็นล้านแต่มันไม่จับ ได้เหยื่อมาแล้วครับ กว่าจะได้แต่ละตัวนี่ลำบากจังเลยอ่ะช่วงบ่ายหาตัวยาก ที่จริงมันก็มีเยอะแต่ว่ามันไม่ค่อยจับเหยื่อซาบิเกียทุกคนมันเหมือนมันรู้อ่ะ ส่งสายยาวๆเลยปล่อยมันลาก
ไปไปไปเรียบร้อยเรียบร้อย
อยู่ ข้างหน้านี่
เข้าแล้วอ่ะ
มันชอบเหยื่อสดๆเหยื่อตายๆเหยื่อปลาตายมันไม่ได้กินไม่กิน
ใหญ่อยู่ ตัวนี่แหละ เอโต้แหละ
โอ้ย
ใหญ่อยู่
โหมต้านเบ็ดดีมากเลย มาขึ้นมา
ไฟสวย
แต้มที่สองมาแล้วครับโอ้โห ตีลงไปเอาเลยว่ะ ตำรวจมาทุกคน ดีหน่อย bonito มัน เป็นปลาไอ้ no size limit นะครับ ตัวเท่าไหร่ก็เอาได้นี่แต้มที่สองผมทุกคน ตำรวจมา Hi boss, how are you?
Mate, how are we?
Good, how are you?
Good. We caught any fish today apart from that one?
Yeah, just a second one.
Right.
Bonito.
Okay. No kingfish or anything?
No, I can't catch kingfish.
Size, mate.
<laughs> Bonito for my friend.
ดูอ่ะ ได้ไซส์ป่ะ
Bonito มัน no size limit เอาไหมพี่ให้ พี่ไม่เอาหรอก
เอาก็ได้พี่
ดูดิ มันกินลึกเดี๋ยวผมปลดไปก่อน มาเกี่ยวเหยื่อเสร็จแล้วครับ รีบลงนะครับ ตีออกซ้ายหน่อยนะครับผม แต่มันชอบพันลงไปไม่รู้ว่าเป็นอะไร ตีไม่ไกลเหรอ ปลาแล้วมันมาเล่นเหยื่อผมนะอยู่ข้างหน้าเนี่ย <laughs> ไปแล้วไปแล้วเอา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 แล้วแต่มันมาตอดเล่นอะ <laughs> คิงฟิตหรือเปล่าไม่รู้ คิงเว้นไอ้งับก็ไม่กล้างับเนาะเหยื่อมันใหญ่ เอาแล้ว มันตามมาซ้ำจริงๆด้วยว่ะ
โมริโต้โมริโต้
เมื่อกี้ ตัวที่สามแล้วเนี่ย
แน่นอนเลย
ระวังเด้อว่ะ
ได้เอามา คนเดียว3ตัวที่
ตัวที่สามมาแล้วครับ มาไล่เหยื่ออยู่ตั้งนานอ่ะเมื่อกี้ ไล่เหยื่ออยู่ข้างหน้าทุกคนนี่ <laughs> ไม่ใช่เป้าหมายผมนะ ตัวที่สามมาแล้วครับไซส์ประมาณเกือบ2 โลโลกว่า โอเคเก็บปลาก่อนนะครับผม เนื้อมันเปรี้ยวอ่ะถ้าเราไม่ตัดคอหลังเลือดก่อนอ่ะเวลาไปทำอาหารมันปรุงยากทุกคนปลาบริโต้นะ3 แต้มสวยๆเก็บปลาก่อนนะครับผม มาไม้นี่จะเป็นไม้สุดท้ายแล้วไม่ได้ก็กลับแล้ว ลากทุ่นออกไปไกลๆลูกเอ้ย ทำไมตีลงไปแล้วทุ่นหายเลยอ่ะ กล้องบันทึกหรอวะ ผมว่าไม่ใช่แล้วเป็นปลาใหญ่แน่ๆปลาใหญ่แน่ๆ ตีลงไปโดนเลย ไหนวะ วัดสวนดูสิ ปึ๊บอ้าวเบาวิวเลยว่ะ
อยู่เหรอ
ไม่อยู่
โอ้ย นี่ไงอยู่ไหม
เอาอยู่มันวิ่งสวน วิ่งสวนมา
เข้าแล้วเข้าแล้ว
เขาคิดว่าไม่อยู่มันวิ่งสวน ปลาน้ำป้อมให้แป๊บเดียวโดนเลยว่ะ
เข้าแล้วรถเราปลาสดตกนี่
ระวังเลยระวังเฮ้ยปลาอะไรวะเนี่ย
เฮ้ยหอยโต้ใหญ่ว่ะ
เยอะเยอะเยอะ เยอะเยอะโอ้โหแรงโคตรดี คิดว่ามีโดนเยอะเยอะ
ใหญ่ว่ะตัวนี้ใหญ่ว่ะ
แรงยิบไป เดี๋ยวผมจะงัดขึ้นมาละ คิงหรือเปล่าไม่ใช่
แม็กเปล่าวะ
ตัวนี้โต้อีกแล้วอ่ะ ป๊อด ว่า
ใหญ่ว่ะ
เหยื่อตัวเท่าแขนน่ะคิดว่า
ไอ้เหี้ยตะกี้ก็ที่เอาจาก
อันนี้นับปั๊มมาคือใหม่ครับ เหยื่อใหม่4 แต้มครับผม ก็ไม่คิดว่า ผมตีลงไปนะแล้วทุ่นมันหายผมก็คิดว่าปลาเหยื่อมันวิ่งไง ที่ไหนได้มันงับโดดเลยอ่ะ โคตรแล้วตัวนี้ โห4 โลอัพ 3-4 โล เอาไปเลยได้ไอ้เบานะ บอกไอ้เอาตัว2 ตัวนะครับบ้าน โอเค โอ้ชิต โอเคเก็บปลาก่อนนะครับ4 แต้มแล้วครับตอนนี้เวลาก็บ่าย 3:30แล้วทุกคน ผมมาถึงหมายตั้งแต่ 7:30นะครับผม วันนี้ก็พอได้สนุกอยู่นะครับ นี่ก็คือผลงานของผมในวันนี้นะครับผม4 ตัวนะครับ ตัวนี้ล่าสุดเพิ่งได้เมื่อกี้นะ ไซส์4 3-4 โลอันนี้ไซส์โลกว่าเกือบ2 โล ประมาณนี้ครับ4 ตัวแจ๋วๆเลย ผมก็จะเก็บของแล้วนะครับนี่ลอกเบอร์14,000พอได้ตัวอยู่ครับผม เป็นยังไงครับทำอะไรน่ะ ทำอะไรครับ
แก้สายครับลูกพี่
<laughs> ซีมาไอซาบิกิพันกัน โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ผมต้องขอตัวลาแต่เพียงเท่านี้ทุกคนฝากกดติดตามกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผม Tao Lifestyle Fishing นะครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผมเจอกันใหม่ครับโอ้โหโดนตั้ง 2-3 ขอ เยอะๆๆระวังจะเล่นมือนะระวังอันหลุดแล้ว เอ้าระวัง มีถุงมือไหมครับไม่มี จับได้ทั้ง โตพี่ เดี๋ยวหาปลาเหยี่ยวไปเยอะๆก่อน